สรุปกิจกรรมประจำเดือนมิถุนายน ปี 2567 มีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น ไปรับชมกันค่ะ นครพนมประกอบพิธีรับธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดนครพนมเป็นหนึ่งใน 10 จังหวัดต้นสายของการจัดกิจกรรม โดยจังหวัดนครพนมอยู่สายที่ 4 ของจุดเริ่มต้นการจัดกิจกรรม ในวันเดียวกันนั้นได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ โครงการเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ทำความสะอาดบริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนม ในวันที่ 2 มิถุนายน 2567 จังหวัดนครพนมพร้อมใจกันใส่เสื้อเหลือง ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อส่งต่อธงตราสัญลักษณ์ไปยังจังหวัดสกลนคร โดยเริ่มต้นเคลื่อนขบวนที่ศาลากลางจังหวัดนครพนม ส่งต่อกันจำนวน 14 จุด รวมระยะทาง 53.6 กิโลเมตร ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อน ฝนจะตก ทุกคนไม่ท้อถอย พร้อมใจแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดนครพนมเปิดโครงการ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครพนม มอบกล้าไม้ให้แก่ส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน นำไปปลูกในพื้นที่ที่มีความเหมาะสม เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว เป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริ พระราชปณิธาน และพระบรมราโชบาย เกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้อยู่ดีมีสุข สืบสาน รักษา ต่อยอด นครพนมคิกออฟ โครงการ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 สวนสมุนไพร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลพิมาน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม โดยองค์การบริหารส่วนตำบลพิมาน เป็นโครงการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นเกี่ยวกับชนิด สรรพคุณและการใช้ประโยชน์ของพืชสมุนไพร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ร่วมกันปลูกต้นสมุนไพร จังหวัดนครพนมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ และในเย็นวันเดียวกันนั้น ได้ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ร่วมกันวางพานพุ่มเงิน พุ่มทอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในวันเดียวกันนั้น มีหน่วยงานประกอบกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 247 ตัว ถวายเป็นพระราชกุศล โดยสำนักงานประมงจังหวัดนครพนม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโพตาก และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครพนม เป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำ และเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำของไทย ให้แพร่ขยายพันธุ์นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์แห่งทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำตลอดไป จิตอาสาพระราชทาน ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2567 กิจกรรมในครั้งนี้เป็นการสร้างจิตสำนึกให้เห็นถึงความสำคัญของธรรมชาติ ลดภาวะโลกร้อน อีกทั้งเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ที่มีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ออกหน่วยทันตกรรมพระราชทาน ตรวจสุขภาพช่องปากนักเรียนที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านหนองดู่ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยให้บริการเคลือบหลุมร่องฟัน การเคลือบฟลูออไรด์ การขูดหินน้ำลาย การถอนฟัน การทำความสะอาดฟัน เป็นต้น มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ร่วมกับแว่นท็อปเจริญ และกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการการจัดโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน บริการตรวจวัดสายตา และประกอบแว่นตาฟรี ให้กับผู้สูงวัยที่อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เพื่อให้ผู้สูงวัยที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไป ในถิ่นทุรกันดารและอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ให้มีสายตาและสุขภาพ สามารถประกอบอาชีพดูแลตนเองและบุตรหลาน เพื่อนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมครัวเรือน และให้กำลังใจ พร้อมมอบสิ่งของช่วยเหลือครัวเรือน เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือน ที่ประสบความเดือดร้อนและยากจนที่อำเภอนาแก ตามโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นครพนม สร้างสังคมอุดมสุข ทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ประจำปี 2567 ตรวจเยี่ยมครัวเรือนของนายโพนไทย วงผาบุตร อายุ 72 ปี มีรายได้หลักจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยยังชีพผู้พิการ ที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรม ห้องน้ำไม่ถูกสุขลักษณะ โดยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้ให้ความช่วยเหลือ ปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ พร้อมมอบเงินช่วยเหลือ สิ่งของอุปโภคบริโภค ต่อจากนั้นได้เปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี โรงเรียนบ้านเหล่าทุ่ง อำเภอนาแก ได้นำบริการทางการแพทย์ ไปให้บริการพร้อมให้คำปรึกษา คำแนะนำ มีประชาชนเข้าร่วมตรวจรักษาโรคทั่วไป 24 ราย บริการด้านการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก 41 ราย ได้รับการบริการด้านทันตกรรม จำนวน 24 ราย เวลาต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นำส่วนราชการออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ให้บริการประชาชน โครงการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครพนม ประจำปีงบประมาณ 2567 มีการมอบโถสุขภัณฑ์ตามโครงการ โถสุขภัณฑ์ปันสุข การมอบพันธุ์ปลา การมอบทุนอุปการะเด็ก มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางด้านสังคม กรณีฉุกเฉิน การมอบเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน การมอบถุงยังชีพให้ผู้ด้อยโอกาส นอกจากนี้ได้มีการนำบริการมาให้ประชาชน พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ลงพื้นที่จังหวัดนครพนม มอบนโยบายแก้ปัญหายาเสพติด กวาดล้างการระบาดในพื้นที่อีสานตอนบน พร้อมประกาศแก้หนี้กยศ.ลดภาระหนี้ประชาชน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ปลอดภัยจากยาเสพติด และยังย้ำไปถึงการแก้ไขปัญหาหนี้สิน นายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานกักกันสัตว์ บริษัท ทับทิมฟาร์มจำกัด ตำบลท่าค้อ อำเภอเมืองนครพนม เป็นสถานที่กักกันสัตว์ประเภทโค กระบือ เพื่อการนำออกนอกราชอาณาจักร เป้าหมายส่งออกโคกระบือไปยังสปป.ลาว สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และสาธารณรัฐประชาชนจีน ต่อจากนั้นได้ไปตรวจเยี่ยมจุดตรวจปล่อยสินค้าปศุสัตว์ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 เพื่อรับฟังการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์ และการผ่านพิธีการทางศุลกากร เพื่อนำสัตว์ ซากสัตว์ออกนอกประเทศ การเลือกสวจังหวัดนครพนมเป็นไปอย่างคึกคัก ผู้สมัครรายงานตัว 102 คน ไม่มารายงานตัว 2 คน ได้ผู้สมัครสวไปเลือกต่อระดับประเทศ 38 คน จำนวน 20 กลุ่ม ได้ผู้สมัครไปต่อระดับประเทศกลุ่มที่ 11 คือกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจ หรืออาชีพด้านการท่องเที่ยว และกลุ่มที่ 12 กลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมหรืออื่นๆ กรมการขนส่งทางบก เปิดการปิดระบบประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวย จังหวัดนครพนม ครั้งที่ 5 หมวดอักษรกตจังหวัดนครพนม ร่วมกัน 301 หมายเลข เพื่อเป็นทุนสนับสนุน และส่งเสริมด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย อันเกิดจากการใช้รถใช้ถนน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 41 นครพนม จัดฝึกอบรมพัฒนาทักษะ ยกระดับฝีมือแรงงานให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ และบุคลากรภาครัฐ ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จำนวน 20 คน เวลาการฝึกรวม 30 ชั่วโมง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้แก่แรงงาน และการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ ป้องกันและแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามแนวชายแดน จังหวัดนครพนม โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนม ตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม และสำนักงานขนส่งจังหวัดนครพนม ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ และการเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขัน กรณีนักเรียนติดอยู่ในรถตู้รับส่ง เพื่อป้องกันการเสียชีวิตของเด็กและเยาวชน ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้นักเรียนได้เรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถตู้ การแก้ไขสถานการณ์ และการเอาตัวรอดได้ในกรณีที่ติดอยู่ในรถตู้รถรับส่งนักเรียน เน้นย้ำ 3 มาตรการ นับ ตรวจตรา อย่าประมาท สำหรับผู้ใหญ่ และนี่ก็คือกิจกรรมประจำเดือนมิถุนายน 2567 สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ